ดวงดาวอันระยิบระยับ ท่ามกลางท้องฟ้ายามราตรี ดึงดูดให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก เราเฝ้ามองหากลุ่มดาวต่างๆ ทั้งกลุ่มดาวหมีใหญ่ กลุ่มดาวหมีเล็ก กลุ่มดาวหมาป่า และอีกมากมายนับไม่ถ้วน เราไม่เคยหยุดมองหากระต่ายบนดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ไหนจะวงแหวนแสนมหัศจรรย์ของดาวเสาร์นั่นอีก ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเติมเต็มจินตนาการ พร้อมๆกับให้องค์ความรู้ใหม่ๆกับเรา โดยเฉพาะดาวฤกษ์ดวงใหญ่ยักษ์ดวงนี้ ดาวที่มีเรื่องราวมากมายให้มนุษย์ได้เรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้น ดาวที่พวกเรารู้จักกันดี ในนาม ดวงอาทิตย์ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิด รูฟโฟโล แห่งภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลงใหลดาราศาสตร์ และทุ่มเทชีวิตเป็นเวลาหลายสิบปี ให้กับการเฝ้าสังเกตธรรมชาติของดวงอาทิตย์ จนพบความจริงที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับดาวฤกษ์ดวงนี้
อันนี้เป็นภาพถ่ายของดวงอาทิตย์ในแสงธรรมดาครับ โดยปกติก็น่าจืดมาก
ค่ะ
น่าจืดมาก
ยกเว้นตรงที่มีสิวครับ
ดูซีดๆค่ะ
อืมมีมีจุดจุดดำๆด้วย
เรียกว่าจุดมืดครับ ที่เราเห็นตอนนี้คือผิวดวงอาทิตย์มืดกว่าปกติครับ แล้วก็อาจจะมีสนามแม่เหล็กเชื่อมระหว่างจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง สนามแม่เหล็กออกจากจุดหนึ่งแล้วกลับเข้าไปอีกจุดหนึ่งครับ
ไอ้จุดดำๆเนี่ยเหรอคะ อืม
แล้วยิ่งสลับซับซ้อนก็ยิ่งมีโอกาสที่จะมีพายุสุริยะ คือพายุสุริยะจะเกิดขึ้นตรงสนามแม่เหล็กตรงนี้ครับ
และหนึ่งในงานวิจัยฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่อาจารย์เดวิดใฝ่ฝันมาเป็นเวลา สิบแปด ปี ก็คือการตั้งสถานีตรวจวัดนิวตรอน ซึ่งเป็นอนุภาคพลังงานสูง ที่เดินทางไกลทั้งมาจากดวงอาทิตย์ และนอกระบบสุริยะของเรา
ที่จริงเราก็มีหลอดวัดนิวตรอนทดลองในแลบนี้ด้วยครับ
ค่ะ
โดยในครั้งที่แล้วเราก็ได้อธิบายหลักการทำงานของเครื่องมือนี้เอาไว้ว่า เมื่อรังสีคอสมิกเดินทางเข้ามาชนกับชั้นบรรยากาศของโลก ก็จะเกิดการแตกตัวเป็น shower โดยเราจะทำการวัดจำนวนนิวตรอนใน shower เพื่อบ่งบอกถึงปริมาณรังสีคอสมิกที่เข้ามาสู่โลก หลอดวัดนิวตรอนที่ถูกล้อมรอบด้วยโพลีเอทิลีนสำหรับกักนิวตรอนไว้จึงถูกนำมาใช้ในการนี้ โดยหลักการทำงานของมันก็คือ เมื่ออนุภาคมากมายใน shower พุ่งผ่านชั้นบรรยากาศโลกมาแล้ว บางส่วนจะเดินทางมาจนผ่านหลอดวัดนิวตรอนที่เราเตรียมไว้บนผิวโลก ซึ่งภายในหลอดบรรจุแก๊สที่มีโบรอนเทนเป็นไอโซโทป และตามธรรมชาติเมื่อมีนิวตรอนเข้ามาชน ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ จนเกิดสารสองตัวขึ้นมาก็คือ ลิเธียมกับฮีเลียม พร้อมกับสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่จะวิ่งเข้าสู่แกนกลางของหลอด ซึ่งเป็นขั้วแอโนด จากนั้นสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ก็จะทำให้แผงวงจรตรวจวัด และแสดงผลผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ออกมาดังที่เห็นค่ะ แต่อะไรคือเหตุผลที่ทำให้อาจารย์เดวิดตัดสินใจเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากสหรัฐอเมริกา มาทำงานวิจัยฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ไกลถึงประเทศไทย และคำถามที่สำคัญอีกข้อที่โบและจิสงสัยเป็นอย่างมากก็คือทำไมต้องเป็นประเทศไทย
ทางด้านภูมิศาสตร์รู้ไหมว่าเราอยู่ซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้ครับ
ค่ะ เหนือค่ะ
เอ่ออยู่ซีกโลกเหนือทางด้านภูมิศาสตร์ถ้าเทียบกับเส้นศูนย์สูตร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่เส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กอยู่คนละที่ครับแล้วมันผ่านประเทศไทยพอดีครับ
อืม
ยิ่งกว่านั้นคือถ้าเทียบเสมือนกับมีแท่งแม่เหล็กภายในโลก
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ใจกลางโลกแต่ชิดมาทางไทยครับ
อื้อฮือ
หือ
ปรากฏว่าที่จังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดบนผิวโลกที่มีสนามแม่เหล็กในแนวนอนเข้มที่สุดในโลกครับก็ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่พิเศษที่
ค่ะ โอ้โฮ น่าตกใจ ค่ะ
สนามแม่เหล็กเข้มข้นแล้วก็อานุภาพพลังงานสูงเข้าถึงยากที่สุดครับแต่
อ๋อ
อ๋อ
เราจะได้พลังงานที่พลังงานสูงที่สุดเรา
ฟังดูปลอดภัย
<chuckles> Safe Zone
ก็วัดได้ข้อมูลไม่เหมือนใครครับ
อ๋อ
แล้วมันมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงบ้างไหมคะ การที่เราอยู่ตรงนี้
การในแง่ของการกัมมันตภาพรังสีก็ไม่ค่อยแตกต่างเพราะว่าทั่วโลกมีบรรยากาศห่อหุ้มอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากถ้าไปภูเขาสูงก็จะวัดได้มากกว่าครับ
อืม
ในประเทศไทยครับ
เพราะว่าถ้าเราจะวัดได้แปลว่าต้องมีพลังงานที่สูงมาก ๆ ถึงจะเข้ามาถึง
อืม
ถูก
ประเทศ
แรง
ต้อง
เรา
จริงถึงจะมาถึง
ครับ
อืม
เรา ไหมคะ
คนส่วนใหญ่ก็นึกไม่ถึงว่าประเทศไทยจะมีอะไรพิเศษอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อืม
ภาพแผนที่ที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้ แสดงถึงตำแหน่งที่ตั้งของสถานีตรวจวัดนิวตรอนทั่วทุกมุมโลก ซึ่งถ้าพิจารณาตามเส้นสนามแม่เหล็กแล้ว จะพบว่าอนุภาคจากนอกโลก จะต้องมีพลังงานสูงถึง สิบเจ็ด จี อี วี จึงจะสามารถทะลุเข้ามาได้ ซึ่งนับว่าเป็นค่าที่สูงที่สุดในโลกเลยทีเดียว
ถ้าดูตามแผนที่นี้นี่เหมือนว่าเราจะเป็นประเทศเดียวที่มีสถานีวัดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเปล่าคะ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม อย่างนี้ที่อาจารย์พูดว่าที่ชุมพรมีสนามแม่เหล็กที่แข็งแรงที่สุดแปล
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าเครื่องวัดของเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชุมพรหรือเปล่าคะ
ไม่ เพราะว่าบังเอิญทางเทคนิคเราอยากจะจับอนุภาคใน shower ก่อนที่จะมาถึงพื้นโลกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอนุภาคดูกลืนในบรรยากาศโลก ก็ถามว่าเราควรจะวัดที่ไหนครับ เพื่อจับรังสีก่อนที่จะถูกดูกลืนครับ
ก็ต้องเป็นที่สูงสูงสูง
ที่สูงสู
ที่สูง
ที่สุดใน
ง
สูง
ประเทศไทยหรือเปล่าคะ
อืม
ที่ไหนสูงที่สุดในประเทศไทยครับ
ดอยอินทนนท์
ถูกต้องครับ แล้วก็เลยไปสำรวจที่ยอดดอยอินทนนท์แล้วก็มีฐานทัพอากาศที่นั่นด้วยครับ
ค่ะ
และทหาร
อืม
อืม
อากาศใจดีมากขออนุญาตให้เราติดตั้งได้ครับ
ค่ะ
อืมเครื่องตรวจวัด
เราก็ไปเลือกสถานที่ที่เราคิดว่าจะมีประสิทธิภาพในการวัดที่ดีที่สุดแล้วก็ไปขอเขาไปติดตั้งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะวัดค่าสิ่งเหล่านี้ได้ในสถานีของอาจารย์เองก็ตามที่ดอยอินทนนท์เนี่ยมัน
อ๋อ
อืม
จะมีสิ่งที่แบบล้ำหน้าไปขนาดนี้ลงทุนขนาดนี้เพื่ออะไรอะคะ
มันแตกต่างพอสมควร คือเราเน้นวัดจำนวนต่อเวลา อาจอาจจะเรียกว่า niche คล้ายๆซอกมุมทางวิจัยที่
ค่ะ
เครื่องมือในอวกาศทำไม่ได้ เช่นเมื่อเขาวัดองค์ประกอบของรังสีคอสมิก เขาก็จะวัดข้อมูลเป็นปีเฉลี่ยกันหมด
ค่ะ
ไม่ได้สนใจเวลาเท่าไหร่ ก็จะมองว่าเป็นอุปกรณ์ที่วัดคนละด้าน
อืม
เราก็เลยใช้เครื่องวัดที่มีตะกั่ว ยี่สิบเก้า ตัน มีพื้นที่กว้างพอสมควร
อืม
ซึ่ง
ประมาณเก้า
ค่ะ
ไม่สามารถเอาขึ้นไปบน
เมตร อ่าไม่สามารถเอาขึ้นไปในอวกาศได้
นอกโลกได้ ค่ะ
เพื่อจะวัดการเปลี่ยนแปลงต่อเวลาให้แม่นยำ เราวัดได้ถึงระดับหนึ่งในพันทุกชั่วโมงครับ
อือหือ
อืมค่อนข้างละเอียด
ซึ่งทางด้านสถิติถ้าจะวัดอะไรให้แม่นยำถึงหนึ่งในพันก็ต้องวัดล้านตัว
ค่ะ
เราวัดนิวตรอนสองล้านตัวต่อชั่วโมงครับ
อ๋อ
อืม
เมื่อได้ฟังแบบนี้เราก็รู้สึกว่าบางทีจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวของดอยอินทนนท์อาจจะไม่ได้มีแค่การอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากที่สุดในแดนสยามแล้วก็ได้ และเนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้สถานีตรวจวัดนิวตรอนแห่งนี้มีนามว่าสถานีตรวจวัดนิวตรอนสิรินธร
ที่จริงผมเริ่มฝันถึงโครงการนี้ตั้งแต่สมัยเรียนในสหรัฐครับ คือยุรู้ว่าอยากจะมาประเทศไทยก็เริ่มสนใจแล้วก็ฝันตั้งแต่ปี
อ๋อ
สามสอง ครับ
อ
โอ้โห
ก็กืว่าจะเป็นจริงก็
ม
สิบกว่าปี
สิบแปดปีครับ
ค่ะ
แล้วมีคนได้ข่าวว่ามีสถานีที่กำลังจะปิดในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เลยจัดให้บริจาคอุปกรณ์มาให้เราครับ
อืม
ติดต่อกับทหารอากาศครับ
ค่ะ
ก็ต้องอธิบายให้เขาไขข้องใจว่าเราจะไม่กระทบการทำงานของเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็
อืม
เขาก็อนุญาตเช่นกันครับ แล้วก็ใจดีมากช่วยติดตั้งด้วยครับ
อืม
เหมือนอาจารย์ก็ต้องใช้เวลาและความพยายามเยอะพอสมควรที่จะแบบอธิบาย
ใช่ครับ
vision ของอาจารย์
<laughs> ต้องมุ่งมั่น
อืมใช
ในสิ่งที่จะทำ
มากครับ
่
อยากทราบว่าแบบแรงบันดาลใจของอาจารย์ในการที่จะนอกจากว่าที่จะต้องมาประเทศไทยเนี่ยทำไมต้องสร้างสถานีนี้ขึ้นมาคะ
ที่จริงดั้งเดิมเราก็ทำการทดลองทางฟิสิกส์อวกาศในสมัยที่เรียนปริญญาเอก แต่เมื่อรู้ว่าอยากจะมาประเทศไทยก็สลับไปทำงานจำลองด้วยคอมพิวเตอร์มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากที่ทำงานจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ในงานทฤษฎีมาหลายปีก็มีอาจจะเรียกว่าชื่อเสียงในวงการพอที่จะระดมทุนได้เพื่อตั้งเครื่อง
ค่ะ
อืม
วัดได้ครับ
แต่นอกจากความเฉพาะเจาะจงของพื้นที่ ยังมีเหตุผลอะไรอีกนะ ที่ทำให้อาจารย์เดวิดเบนเข็มชีวิตมาที่ประเทศไทย ทั้งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเสนองานจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในสหรัฐอเมริกา อย่าง California Institute of Technology
คนหนึ่งที่ Caltech เรียกให้ผมไปสัมภาษณ์แล้วผมบอกว่าที่จริงผมก็อยากจะไปทำงานในประเทศไทย
ค่ะ
เขาเขาอ๋อไม่เป็นไรมาสัมภาษณ์เถอะเออก็มาสัมภาษณ์แล้วก็ปรากฏว่าหัวหน้าใหญ่ไม่รู้ว่าผมจะมาประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนเขาเลี้ยงทั้งวันให้ให้พูดสัมมนาและตอนตอนท้ายก็ถามแล้วจะมาทำงานที่นี่ไหมครับ
ค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่
อ๋อไม่จะไปประเทศไทยก็ตกใจมากผมไม่ค่อยได้คำตอบน้อยคนมากที่เป็นหนุ่มอเมริกันจะตัดสินใจว่าไปประเทศที่กำลังพัฒนาแทนที่จะเลือกสถาบันแนวแนวหน้าแต่เป็นการตัดสินใจที่ถูกสำหรับผมครับคือผมรู้รู้ใจว่าอยากจะทำงานในประเทศไทยครับแล้วตั้งเป้าว่าจะสอนนักศึกษาไทยและดึงให้ทำงานวิจัยครับซึ่ง
<laughs> อ้าวโธ่ ค่ะ อืม
อืม
เป็นเป้าหมายที่รู้สึก fulfill เต็มอิ่มจนถึงทุกวันนี้ครับ
อื
อืม
มใช่
แน่นอนสำหรับผมกระแสแรงคือต้องต้องหา postdoc ที่ที่ดีที่สุดในสหรัฐ
ค่ะ
อืม
และไม่มีใครคิดจะไปนอกประเทศครับแต่
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็เป็นการตัดสินใจที่เหมาะสำหรับผมครับ
ค่ะ
อืมถ้าเรารู้ตัวเองว่าเราชอบอะไรเนี่ยแล้วเรามุ่งมั่นไปในทางนั้นเนี่ยเชื่อว่าเราจะได้ทำงานที่เรารักแล้วก็มีความสุขแล้วก็จะได้ทำออกออกมาได้ดีที่สุดด้วย
ใช่ใช่
คือคือเริ่มเลือกฟิสิกส์ตอนอายุน้อยโดยยังไม่ได้มีวุฒิภาวะเท่าไหร่ฮะ <laughs> แล้วเมื่อโตขึ้นก็รู้รู้สึกว่าเราอยากช่วยสังคมแต่เราก็เรา
อืม
ค่ะ
ก็ชอบคณิตศาสตร์มากชอบฟิสิกส์มาก
แล้วก็ช่วยในทางที่เราถนัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยพอตีความสังคมให้กว้างกว่าสหรัฐโอ้ยังมีก็บังเอิญติดใจประเทศไทยและประเทศไทยยังมีนักวิจัยน้อยในยุคนั้นครับแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เราอาจจะมีบทบาทช่วยช่วยได้เป็นวิธีที่จะรู้สึกว่าช่วยสังคมครับ
อ
อืมอืม
ื ม
ก็ก็เป็นทางเลือกที่รู้สึกสบายใจกว่าแค่ตามกระแสตามในสายอาชีพอย่างเดียวครับ
อืม อืม
สำหรับเด็กๆทุกคนหากคิดถึงอวกาศหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับอวกาศ ภาพของจรวด ยานอวกาศ และนักบินอวกาศ คงเป็นภาพแรกที่แวบขึ้นมาในจิตใจ แต่เมื่อชีวิตดำเนินไป อาจารย์เดวิดก็ค้นพบว่ามีความเป็นไปได้อีกมากมาย ที่คนคนหนึ่ง จะเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจอวกาศ และสร้างประโยชน์ไม่เฉพาะแต่เพียงประเทศที่ตนเองถือกำเนิดเท่านั้น
โอ้นี่ก็เป็นอีกมุมมองใหม่เหมือนกันนะถ้าเรามองตีความคำว่าสังคมให้มันมากกว่าที่เคยเข้าใจมา
ค่ะ
เราก็จะสามารถทำประโยชน์หรือว่าคิดว่าเรามีประโยชน์อะไรกับสังคมมากขึ้นใช่
ค่ะ อืม เรามองกว่ามากขึ้นไปอีกว่ามันยังมีพื้นที่ที่ไหนที่เราสามารถจะพัฒนาเดิน
ใช
อ่าใช่ใช่
ทางไปไกล่มากกว่านั้นได้อีก
คล้ายๆทางด้านชีววิทยาที่จะมี
อืม
niche ที่สิ่งมีชีวิตต่างๆก็จะมีวิถีชีวิตที่
ค่ะ
ที่สามารถ เจริญเติบโตได้ครับ
ค่ะเหมือนจะเฉพาะเจาะจงในด้าน
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ เข้าใจว่านี่เป็นแบบจุดแข็งของเราเลยที่แบบถือข้อมูลที่สำคัญที่
เออที่ที่อื่นยังไม่มี
ที่อื่นไม่มี
ขอบคุณ
การเก็บ
แล้ว
ครับ
ข้อมูล
ใช่แล้วก็ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้กันมากขึ้นในระดับนานาชาติเลย
อืม
นักวิจัยสมัยใหม่ก็ต้องทำงานเป็นทีมด้วยครับ
อืม
ค่ะ
และปกติมันไม่ใช่แค่ทีมในประเทศแต่ต้องมีเครือข่ายนอกประเทศด้วยครับ
ค่ะ อืม
อืม
เช่นเมื่อเราศึกษาอนุภาคที่มาจากพายุสุริยะก็อนุภาคเหล่านั้นมักจะมาประเทศไทยไม่ได้เพราะว่าสนามแม่เหล็กแรงเกินไปครับ
เราแรงค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องมีเครือข่ายร่วมกับนักวิจัยในต่างประเทศที่มีสถานีที่อยู่ใกล้ขั้วโลกแม่เหล็กครับ
ค่ะ
เช่นเรามีร่วมกับเครือข่าย Spaceship Earth
Spaceship Earth.
เขาตั้งชื่อนี้
Spaceship Earth นี่คือคืออะไรคะอาจารย์มีชื่อเฉพาะ
เป็นเครือข่ายของสถานีตรวจนิวตรอนที่อยู่ใกล้ขั้วโลก
อืม
ด้านเหนือหรือด้านใต้ครับ เพื่อจะดูอนุภาคจากอวกาศที่มาจากทิศทางต่างๆ ก็จะได้ภาพสามมิติเกี่ยวกับทิศทางต่างๆที่อนุภาคมาถึงโลกครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ ที่จริงผมก็มีส่วนในการกระตุ้นให้วิเคราะห์ข้อมูล จากเครือข่ายนี้ด้วยครับเครือข่ายนี้ก็รวมประเทศสหรัฐรัสเซียแคนาดาออสเตรเลีย
ค่ะ
แล้วก็เราก็ร่วมในประเทศไทยในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยครับ
ค่ะ
อืมอาจารย์คะและอย่างในภาพนี้อะค่ะ
ครับ
Spaceship Earth เนี่ยค่ะ
ครับ
มันเหมือนมีโลกสองใบหรือว่ามันเป็นโลกที่ยังไงคะอาจารย์
อ๋อเป็นสองมุมมองของโลกของเราครับ
เป็นสองมุมมอง ค่ะ ก็คือเป็นใบเดียวกันที่ถูกเหมือน
อืม
ใช่ครับ
แบะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ชื่อมันก็ซึ้งนิดหนึ่งที่เรียกว่า Spaceship Earth เหมือนกับทั้งโลกก็เป็น ยานอวกาศ
ยานอวกาศ
ค่ะ
<laughs> ที่ลอยไปด้วยกันแล้วก็เป็นทีมเดียวกัน
อืมทำงานร่วมกัน
โดยลึกๆครับ
อืมแต่ในแง่ concept มันดีมากมันเหมือนแบบเป็นการเข้าถึงที่แบบเราไม่ได้จำกัดขอบเขตเราอยู่ที่โลกแต่ว่าเราออกไปท่องหาความรู้ข้อมูลด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ แล้วแทนที่เราจะต่างคนต่างทำงาน เราก็ทำงานเอาข้อมูลที่เราหาได้เนี่ย
ใช่ ใช่
มาลิงก์กันมาเชื่อมต่อกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
นอกจาก Spaceship Earth ที่อาจารย์เดวิดพูดถึงแล้ว ยังมีงานศิลปะอีกชิ้นที่ชื่อว่า Spaceship Earth ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเดฟ จินเบิร์ก ภาพนี้ได้ถูกส่งไปโคจรในอวกาศเป็นเวลา เจ็ด เดือน ในสถานีอวกาศนานาชาติ โดยโคจรอยู่ในวงโคจรถึง สามพันสี่ร้อยเอ็ด รอบ และท่องอวกาศเป็นระยะทางมากกว่า แปดสิบห้า ล้านไมล์เลยล่ะค่ะ ซึ่งแรงบันดาลใจในการสร้างภาพนี้ เกิดมาจากจุดเล็กๆ ที่เขาได้พูดคุยกับครูที่สอนวิทยาศาสตร์ ที่นำรูปวาดของลูกโลกที่ติดเชื้อเพลิงและมีลักษณะเหมือนเป็นจรวด มาใช้สอนเด็กๆ ทำให้เด็กๆเกิดจินตนาการและความสนใจ ประกอบกับความรู้ทางด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์และดาราศาสตร์ ช่วยให้ภาพนั้นมีความสมจริงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเมื่อพูดถึงประเด็นที่ภาพนี้กำลังจะสื่อสารกับเรา อาจารย์เดวิดก็ยกตัวอย่างจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิต และมันก็เกี่ยวข้องกับเพื่อนที่รักและนับถือคนหนึ่ง
มีเพื่อนสมัยเรียนปริญญาเอก เพื่อนร่วมห้องทำงาน ที่หลังก็กลายเป็นนักบินอวกาศครับเขาขึ้นไปห้ารอบแล้วชื่อจอห์น
ค่ะ
กรันสเฟลด์ครับ ตอนนี้เป็นรองหัวหน้าของ NASA ด้วยครับ
คุณจอห์น กรันสฟิลด์ นักบินอวกาศชาวอเมริกา ผู้ซึ่งผ่านภารกิจนอกโลกมาแล้วถึง ห้า ครั้ง และมีเวลาทำงานในอวกาศรวม ห้าสิบแปด วัน สิบสาม ชั่วโมง สาม นาที ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารจากสถาบัน Science Mission Directorate ขององค์การ NASA
ขึ้นไปที่สถานีอวกาศหรือว่าขึ้นไป ซ่อมกล้องโทรทัศน์ในอวกาศ Hubble Space Telescope ขึ้นไป
อื ม
ค่ะ
ซ่อมสามครั้งครับแล้วก็ต้องเดินในอวกาศด้วยครับ
อื
อ๋
ครับ
ม
อ
พอดีอาจารย์กับผมมี อาจารย์ที่ปรึกษาเดียวกันที่มหาวิทยาลัยชิคาโกในสมัยที่เรียนปริญญาเอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นเพื่อนร่วมห้องห้องทำงานครับ
ค่ะ
เขาก็แต่เขาเป็นรุ่นพี่หลายปีครับอายุมากกว่าแล้วก็มีครั้งหนึ่งผมอยากจะเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เขาบอกว่าน่าจะรู้จักภาษา
อืม
C นี่โปรแกรม
อา
ค่ะ
ของผมเรียนรู้ <laughs> จากโปรแกรมนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ก็เรียนรู้ได้ครับคือเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเราว่าเราทำได้โดยโดยความพยายามครับ
อืม
อืม
พื้นฐานเดียวกันเช่นนี้ แต่ว่าในพอตอนตัด
พอมาทำงาน
ตัดสินใจแบบ เออ หน้าที่การงานเนี่ยมันแยกออกไป เพราะฉะนั้นข้อมูลที่อาจารย์วิจัยอยู่เนี่ยสามารถจะเป็นประโยชน์กับเขาในการเตรียมตัวที่จะไปไหมคะ?
ใช่ครับ ที่จริงทุกวันนี้นักบินอวกาศยังอยู่ใกล้ผิวโลกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นสถานีอวกาศก็ไม่ห่างจากโลกเท่าไหร่
อ๋อ คือเขายังไม่ออกมาจาก
ค่ะ
ใช่จากสนามแม่เหล็กแต่ที่เคยออกไปคือเมื่อไปเหยียบดวงจันทร์นะครับแล้วกลับ
สนามแม่เหล็กอืม
ค่ะ
มา
อ๋อ ค่ะ
แล้วโชคดีไม่ได้มีพายุสุริยะร้ายแรงในช่วงนั้นพอดีครับ
ระหว่างนั้น
อืม
มีระหว่างนั้นที่ระหว่างอพอลโลสิบหกกับอพอลโลสิบเจ็ดก็มีครั้งหนึ่งที่ร้ายแรงมากและถ้าเขาอยู่ระหว่างทางก็คงไม่รอดครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณค่าจากงานพยากรณ์สภาพอวกาศนั้นมีได้หลากหลาย แต่ในแง่หนึ่งที่สำคัญมากก็คือ การเห็นคุณค่าของเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะเพื่อนมนุษย์ที่กำลังทำงานอย่างโดดเดี่ยวอยู่ในอวกาศ ข้อมูลจากงานวิจัยของสถานีตรวจวัดนิวตรอนทั่วโลก ซึ่งทำงานร่วมกันเป็นเครือข่าย จะสามารถเตือนภัยล่วงหน้า ว่าคลื่นกระแทกซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์พายุสุริยะ จะใกล้กระทบโลกในอีกกี่ชั่วโมง โดยสถานีตรวจวัดนิวตรอนสิรินธรนั้น สามารถเตือนได้ล่วงหน้าตั้งแต่ สี่ถึงหก ชั่วโมง และนั่นจะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากต่อภารกิจของนักบินอวกาศ
โบคะจากที่เรานั่งคุยกับอาจารย์มาเนี่ยมันทำให้จิเนี่ยรู้สึกว่าการวิจัยของอาจารย์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องฟิสิกส์ดาราศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัววันนี้ที่ได้มาคุยกับอาจารย์เรากลับรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ไกลตัวอย่างที่เราคิด
ค่ะ
การที่เราอยู่บนพื้นโลกเนี่ยเรายังสามารถเก็บข้อมูลที่มาจากนอกโลกได้
และถึงแม้จะเป็นการเรียนรู้เรื่องศัพท์ หรือว่าแบบทฤษฎีที่มันจริง ๆ แล้วเป็นแบบ ท ทางด้านวิทย์มาก ๆ แล้วก็แบบเทคนิคมาก
อืม
ๆ เนี่ย กลับทำให้เรารู้สึกว่า ทุกอย่างที่อยู่ไกลตัวจากเราเหลือเกิน กับตัวเราเองที่อยู่บนโลกเนี่ย มันเกี่ยว
เกี่ยวเนื่องกันใช่
พ้องกันหมดเลยค่ะ
ผมเองไม่ได้มองว่างานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มีไว้เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันอย่างเดียวครับ
อืมค่ะ
อืม
คือคือถ้ามีถ้ามีส่วนอธิบายการการข้องใจของประชาชน หรือถ้ามีโอกาสที่จะทำนายก่อนที่ผลกระทบทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นได้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าหลักๆงานวิจัยก็เป็นการเพิ่มความรู้ของมนุษยชาติ
อืม
และเป็น
อืม
ค่ะ
วัฒนธรรมอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่เราอยากจะรู้เรื่องธรรมชาติมากขึ้น
อืม
อืม
ถ้ามีจิตรกรวาดภาพ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครมาถามเขาว่ามันจะใช้ประโยชน์อะไรใช่ไหมครับเขายอมรับได้ว่าศิลปินสามารถ
ค่ะ
express ตัวเองได้แล้วก็ใช้ความสร้างสรรค์
ค่ะ
แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ใช้ความสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาพื้นฐาน
อืม
หลายคนในสังคมก็จะไม่เข้าใจแล้วก็จะบอกอ้าวแล้วมันมีประโยชน์อะไร
เกิดเป็นคำถามอืม
ค่ะ
<laughs> ก็สังคมก็ควรจะมีอันนี้ด้วยครับ คือควรจะมีกระบวนการพัฒนาความรู้ แล้วอันนี้เป็นประโยชน์มากในการสอนนักศึกษา
ค่ะ
เพราะว่าถ้านักศึกษาผ่านผ่านประสบการณ์ทางด้านวิจัย
ค่ะ
ที่หลังถ้าเขาเองอยากจะทำวิจัยประยุกต์ก็ยังได้ครับ
อืมเขา
ค่ะ
คือเขาเลือกเอง
ก็สามารถต่อยอดจากความรู้พื้นฐานนี้ไปได้คือเราควรจะมีการเอ่อแบ่งปันความรู้หรือว่ามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันซึ่งมันสามารถทำให้เกิดเป็นแขนงอื่นๆหรือเกิดเป็นวิชาความรู้ใหม่
อืม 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 ค่ะ โบก็มีเพื่อนเหมือนกันที่แบบเป็นนักคณิตศาสตร์
ๆอืม
ที่สร้างแบบ formula ไว้ แล้วก็แบบมี มีทุนสนับสนุนในการทำงานวิจัย formula นี้
ค่ะ
แล้วก็มีเอาไว้แล้วเหมือนเป็น เหมือนเป็น benchmark ของความรู้ที่ศึกษามาเนี่ย
อืม
ที่อาจจะไม่ได้ใช้โดยทันที แต่ว่า เอ่อให้ให้มีกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่
ถ้ามีใครอยากจะอือฮึ ค่ะ
มา มารับความรู้นี้มา แล้วใช้ความคิดสร้างสรรค์ไป apply ใช้ในแวดวงหรือใน่ศาสตร์ต่างๆได้เนี่ย
อืมใช อืม
ต้องใช้ความสร้างสรรค์ก็ก็คล้ายกับงานศิลปะในแง่ในแง่นั้นครับมันจะเป็น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทักษะพื้นฐาน
อืม
ค่ะ
ในการค้นหาความรู้ในการเข้าใจ สิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่การใช้ตรรกศาสตร์ครับ
อืม
ค่ะ
ที่จริงงานวิจัย
อืม
ทุกด้าน
ค่ะ
อืม
เป็นการใช้เหตุและผลในการเข้าใจสิ่งล้อมรอบตัวนักวิทยาศาสตร์ก็เลือกที่จะพยายามเข้าใจธรรมชาติครับเขาคิดว่าสังคมที่สมบูรณ์แบบก็ควรจะมีคนค้นหาความรู้ด้วยครับ
อืม อืม จากการที่เราได้ไปคุยกับอาจารย์เดวิดรูฟโฟโลเนี่ยนะคะก็จะมีประเด็นหนึ่งเลยที่อาจารย์เขาพูดถึงคำว่า
อืม
Spaceship Earth เนี่ย เหมือนกับว่าการที่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเนี่ยทำงานอยู่มุมต่างๆทั่วโลกเนี่ยเหมือนกับทุกคนเนี่ยทำงานโคกันเหมือนอยู่ในยานลำเดียวกันอืม
ครับ คือแบบ แทนที่เขาจะมองเป็นโลกเป็นดาวเคราะห์อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เหมือนเป็นยานอวกาศลำใหญ่ที่ทุกคนอยู่ในยานลำเดียวกัน
อืมเหมือนเราลงเรือลำเดียวกัน
เวลา ใช่เวลามีอะไรเกิดขึ้นก็รับผิดชอบร่วมกัน
อืม
อืม
เวลาได้รับความรู้ก็รู้ร่วมกันไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกและประกอบอาชีพอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วเราก็อยู่ในที่ที่เดียวกันเกิดขึ้นมาที่ที่เดียวกันมีชีวิตอยู่ร่วมในช่วงเวลาเดียวกัน
อืม
อืม
หมุนรอบดวงอาทิตย์เหมือนกันด้วย
ใช่นะครับ
อืม
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดรเดวิดรูฟโฟโลภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเราได้มากมายเลยค่ะ
วันนี้ครับรายการ DeScience วิสนิทศิลป์หมดเวลาแล้วครับผมจิแล้วก็โบนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนมาติดตามกันต่อนะครับว่าครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาเสนอให้กับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ